พ่อใหญ่เฮ็ดหยังครับ
ก็สิมาบอกเด้อมัน
ว้า
ลูกค้าผู้ใดเครดิตดี
ครับพ่อใหญ่
ผ่อนรถ ก็ได้
ผ่อนบ้าน
ผ่อนบ้านก็ได้
ครับพ่อใหญ่ผ่อนมอไซค์ผ่อนบัตร
ผ่อนเกินปีนะอ่าผ่อนบัตรผ่อนดีๆนี่แหละผ่อนตรงๆผ่อนมอไซค์
ครับพ่อใหญ่
ผ่อนเกินปีอายุงานเกินปี
ครับพ่อใหญ่
อ่า มาเลย
เฮ็ดหยังครับพ่อใหญ่เป็นหยัง
อยากได้รถบ่
รถก็อยากได้ครับพ่อใหญ่
อันนั้นก็อยากได้ก็อยากได้แถมมันบ่
ก็อยากได้คือกันครับพ่อใหญ่
เครดิตดีคันนี้บ่ต้องรุ่นเลยนี่ รับไปเต็มๆเลย
ห้าหมื่นเลยบอกพ่อใหญ่
แม่น รับรถนี่
บู๊ยไป
เส้นปุ๊บรับปั๊บรถก็พ่อใหญ่บ่ได้ยาก
มีขั้นไหนนะครับพ่อใหญ่ครับ
โอ้โหขั้นช่วงยาวนี่ได้ได้สิบห้าบ่ได้นี่
สิบห้า
เออ
เท่าใดสิบห้าคืออย่างพ่อใหญ่
แสนห้าเนาะ
แสนห้าตอนเดียวบ่นี่
อืม แม่น
เอ้ย
อืมบ่ได้ยากได้มาหาพ่อใหญ่นี่
ได้สุเนียวอยู่ยินบ่
คันนี้ไฮแลนเดอร์ตัว เอ็ก
เท่าใดครับพ่อใหญ่ครับนี่
ที่ได้ ห่วยได้แสนอยู่เด้
แสนเลยบ่พ่อใหญ่
แม่น
ไป อันนี้คือรุ่นรับกลับเด้อนี่บ่แม่นราคารถเด้อบอกไว้ก่อน
อันนี้คือเอาใส่ขอดประแพร่เมื่อบาท
ขอดกับแพงเมื่อบ้านเนาะพ่อใหญ่เนาะ
งาน
อ่า
ผมซื้อยังไปต้อนลูกหลานก็ได้
ครับพ่อใหญ่
สเตลนี่เหลือแสนเจ็ดนะ เพราะว่าพ่อใหญ่บ่ได้ขายแพงแต่ว่า เพื่อว่าเน้นว่าเศรษฐกิจจังซี่
ครับพ่อใหญ่
ให้พี่ให้น้อง
ครับพ่อใหญ่
เหลือเมื่อบาทเนี้ย
อ๋อไป
อ่ะ
จัดไปครับพ่อใหญ่
เนี่ย
อย่างนี้พ่อใหญ่
ตัวนี้ ตัวนี้งามๆตัว
วีคอร์สตัวนี้
วีคอตัวนี้ก็เหลือเกือบแสนอยู่นี่
อืม เท่าไหร่พ่อใหญ่
แปดหมื่นแล้วเนาะ
อุ้ย
เหลือเหลือเลย
เหลือๆเลยเนาะพ่อใหญ่
อ่า มาโลด
อืม นี่ก็แม่นบ่บ้านนี่
โอ้ย ผ่อนถือเขาได้คันนี่
อ๋อ
คันเป็นผ่อนที่ซื้อว่าคันเอานี่น้ำนี่ผ่อนเจ็ดพันเท่านี้นี่
ครับพ่อใหญ่
ที่ว่าได้เกือบ ได้ แปดหมื่นนะ
ป้าแปดหมื่นเลยบอกพ่อใหญ่
อ่าผ่อนเจ็ดพันกว่าแปดพันได้เงินเงินแปดหมื่นนะ
ครับพ่อใหญ่
เพราะมันของรอเล่นนะตัวนี้
ครับพ่อใหญ่
คันนี้ก็ได้นี่
ครับพ่อใหญ่
เนี่ย
โอ้ตู้ทึบบ่พ่อใหญ่นี่
แมน ตู้ที่พร้อมแลนเลยแลนเคอรี่แลน เจนที่แลนหยังแลนได้เลย
ครับพ่อใหญ่
อ่า
ครับผม
ไม่ต้องห่วง มาหาพ่อใหญ่นี่
ครับพ่อใหญ่
มาหาพ่อใหญ่ได้สิแนว
ได้สุดแนวอีหลีนบ่พ่อใหญ่
อ่า
อ่า
โทรมาโลด
ครับขอขอเบอร์ได้พ่อใหญ่
นะศูนย์แปดห้านั่น
ใส่
หนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งศูนย์หนึ่ง
อ๋อศูนย์แปดห้าหนึ่งหนึ่งศูนย์ศูนย์
อ่ะ หนึ่งศูนย์หนึ่งอ่า
หนึ่งศูนย์หนึ่งนะครับโทรมาได้เลย
โทรมาโลดโทรมาหาพ่อใหญ่
ครับพ่อใหญ่
โทรหาพ่อใหญ่
ได้
ได้สุแนว
สุแนว